สวัสดีครับ สวัสดี อาจารย์แม่นมาแล้วครับ อาจารย์แม่นมาแล้ว ครับ อาจารย์แม่นก็จะมาให้แนวทาง วันที่ 16 พฤศจิกา 67 ครับ งวดที่แล้วเป็นจั่งใด อาจารย์ให้แนวทาง งวดที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นั่น มีผู้โชคหมานบ่ครับ ถ้ามีผู้โชคหมานอาจารย์ก็ดีใจนำ ถ้าบ่มีก็คือเอาใหม่นะครับเด้อ คืออาจารย์ได้คำนวณลงคลิปไปนั่นก็ งวดวันที่ 1 นั่นอาจารย์ก็ฝ่ายเลขบนล่างนั่นก็บ่เข้าหรอกครับ ก็ผิด อาจารย์ก็เด่น 1 เด่น 9 มันก็บ่เข้า บาดนี้ฝ่ายล่างอาจารย์ก็เด่น 2 เด่น 2 มันก็เข้าตัวกลับเด้อครับเด้อ มันเข้าตัวกลับ ก็มี 26 21 20 23 อาจารย์ก็บอกว่าให้กลับเอาเด้อ อาจารย์ก็มัก 20 23 แล้วก็ 32 02 ไปจั่งซี้แหละครับ ถ้ามีผู้โชคดี โชคหมาน อาจารย์ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ บ่มีก็เอาใหม่ เอางวดที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ละ เพราะอาจารย์คำนวณออกมาแล้ว งวดนี้ สิมาลงคลิปให้พี่น้องได้ไปเฮ็ดเป็นแนวทาง ให้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ ครับ งวดนี้ อาจารย์ได้คำนวณเลขเด่นล่าง เด่นล่าง เอาล่างก่อนนะครับเนาะ ก็ล่างก่อน ก็มี 7 มี 9 งวดนี้ได้ 7 กับ 9 นะครับ งวดหันได้ 2 ตัวเดียว ได้ 2 ตัวเดียวล่าง งวดนี้มี 7 แล้วก็มี 9 ไผมักตัวใดก็ได้ครับ ก็สิมาอยู่ตัวหนึ่ง สิมาอยู่ตัวหนึ่ง มา 7 ก็ได้ หรือสิมา 9 ก็ได้ อันนี้คือฝ่ายล่างนะครับเด้อ ฝ่ายล่าง บางงวดมันก็สิได้ตัวเดียวแขนๆ บางงวดก็สิบ่แขนปานใด ก็สิเป็นเล่ๆ แหละครับ งวดนี้มีสองตัวก็คือ 7 กับ 9 ถัดออกจากงวด 16 พฤศจิกาไปนี่อาจสิได้ตัวเดียวแขนๆ ก็ได้ ยังรอชมติดตามนะครับเด้อ ติดตามชมไป อาจารย์ก็สิคิดค้นหามาให้ตัวเดียวแขนๆ งวดนี้มันมั่ว มันเลขออก เลขเบิ้ล มันก็เลยคำนวณยาก มันก็เลยมีสองตัว ครับ อาจารย์ก็จะจับคู่ จับคู่ก็คือ71 73 75อันไฟหลักเก้าก็มี91 93 95นะครับเด้อ ให้พี่น้องเรียกซื้อเรียกหาเอามักตัวใดก็เอาไป เสี่ยงดวงเบิงบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆก็ได้บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง นี่คือมันเป็นแนวทางนะครับเด้ออาจารย์ให้เป็นแนวทาง ครับก็ส้มเลยครับส้มเลย ครับก็จะเห็นแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือเลขล่างนะครับเด้อ เด่นล่าง มันมีสิทธิ์ไปออกบนใดเด้อครับเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้ขังไว้มันก็ออกไปได้หมดแหละครับของบ่มีหักบ่ว่าสิเป็นล่างแต่ว่ามันเป็นสูตรเลขล่างนะครับเด้อสูตรเลขล่างอาจมันจะไปออกบนก็ได้ก็แล้วแต่พี่น้องที่ บนล่าง อันซื้อ สลากกินแบ่งลอตเตอรี่ก็ ซื้อมันก็ออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าออก2ตัวล่างก็สิถือคือกันอันออก3ตัวบนก็สิเป็นเลขรางวัลที่1แหละครับ มันเป็นบนล่างก็ซื้อเอาจังซั่นแหละครับมันก็เป็นจังไดมักตัวใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเรียกซื้อเรียกหาเอานะครับเด้ออันนี้คือไฟ ล่าง ครับก็มา ทั้งไฟ เลขบน ครับอาจารย์งวดนี้ก็ได้เด่นบน เด่นบนนี่ก็ได้ คำนวณออกมา ก็เป็น4นะครับเด้อ อาจารย์ได้4ตัวเดียว4ตัวเดียวบ่รู้ครูมันสิเป็นหยังก็บ่รู้ แต่อาจารย์ก็ได้ จับออกมา ก็ได้48นะครับเด้อ48อันนี้คือฝ่ายบน เลขบนมันก็จะมีบางครั้งก็จะมีหลักร้อยใส่น้ำ หลักร้อยใส่น้ำก็คือมันจะมี148นะครับเด้อ148นี่148แล้วก็48 2ตัวแล้วก็14ก็14นำ มีอยู่อาจารย์เนี่ยจับออกมาอยู่2คู่เลข2ตัวนะมีอยู่2คู่หนึ่งบ่หลาย2คู่2หางเลข3ตัวนี่ก็มี148ตัวเด่นตัวอย่างมันก็คือ4อาจารย์คำนวณนี่ออกมาได้4อาจสิ4ที่บนนี้ก็คือ ก็ได้ครับก็คือเลขคำนวณออกมามันได้4มันบ่ได้อย่างอื่น มันได้ตัวใดก็เอามาว่าตัวนั้นแหละครับเพราะมันเป็นคำนวณมันเป็นเลขคำนวณ ส้มเลยครับส้มเลย คือเห็นนะครับเนาะ คือเห็นแล้วล่ะ ครับอันนี้คือเลขบนนะครับเด้อ ถ้าบ่มักก็บ่เอา บ่มักก็บ่ว่า เบิ่งซื่อๆก็ได้บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือเลขบน เพื่ออาจารย์เอามาให้เป็นแนวทางความคิด ให้เอาไปเสี่ยงโชค เสี่ยงสิ้น หามันออก หามันออกนะครับเด้อหาออกมาซ้ำตัวเก่า หลักเก่า งวดที่แล้วออก044งวดนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น148ก็ได้หรือจะเป็น เลข48 14จังสี่ก็ได้ครับหลักร้อยก็ หาพี่น้องบ่มักหนึ่งก็เอาตัวไม้ใส่ก็บ่เป็นหยัง เอาใส่เอาเองเลยก็ได้อันนี้คือไฟบนนะครับเด้อไฟบน อาจารย์คิดว่าขันออกจากศูนย์แล้วมันก็สิเป็นหนึ่ง หลักร้อยถ้าบ่เป็นหนึ่งก็เป็นสาม ประมาณนี้แหละครับหลักร้อย หลักร้อยอยู่ประมาณนี้แหละ บ่หนึ่งมาเป็นหลักร้อยก็สิเป็นสามมาเป็นหลักร้อยแต่อาจารย์บ่เอาหลายตัวเอาแค่เอาตัวเดียวมาใส่ก็คือ148 148ครับนี่ก็คือ เป็นแนวทางนะครับเด้อแนวทาง ให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง งวดวันที่16พฤศจิกายน2567ครับงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ได้ฝัน หังบ่มาบอกสู่ฟังดอก งวดนี้จึงมาเว้าก็ที่ว่า ทำท่าก็บ่ว่ากันแต่อาจารย์สิบอกสู่ฟังซื่อๆคือใส่เป็นท้ายคลิป ครับฝันว่า งวดที่แล้วมีคน เขาบอกว่าเลขสิออก32บน520อาจารย์ว่าสิมาลงคลิปแล้วครับอาจารย์ฝันได้วันที่28 29ตื่นขึ้นมาก็ว่าของฝันก็ได้จังสั้นแล้วก็สิมาลงคลิปให้แต่ว่าอาจารย์ติดธุระบ่มีเวลามาลงคลิปให้พี่น้องชม ก็เลยได้แต่แค่สิเว้าสู่ฟังซื่อๆอาจารย์ได้32ลางเขาบอกว่าเลขออกลาง32เด้ออาจารย์ก็ถือแน่บ่หลาย นิดหน่อยทุนบ่หลาย ครับงวดที่แล้วแต่ว่างวดนี้อาจารย์ฝันว่า เมื่อวันที่3ล่างหัวเลขนี่หลังเลขออก2 มื้อ 3 มื้ออาจารย์มาฝันว่า เขาเจ้า ซื้อดิน ซื้อที่ดิน อาจารย์ก็รู้อยู่ผู้เจ้าซื้อที่ดินอาจารย์ก็เลยถามในความฝัน ว่า ซื้อดินในตัวใดซื้อดินเท่าไหร่พ่อใหญ่เขาเจ้าบอกว่า 1 ล้าน 4 ปี อันนี้คือเขาเจ้าตอบอาจารย์เด้อ ตอบอาจารย์ว่า1 ล้าน 4 ปี อาจารย์เรียกว่าเอาคือว่า1 ล้าน 4 ปี คือบ่ว่า1 ล้าน 4 แสน 4หยังก็คือบ่ว่าคือว่า1 ล้าน 4 ปี อาจารย์ก็เลยว่าความฝันเนาะความฝันมันเป็นปัญหาอาจารย์ก็ได้ตื่นขึ้นมาก็มาคิดอยู่ว่า ปีนี้มันจะเป็น8อาจารย์ก็เลยตี148เลยเขาเรียกคำนวณนะครับเด้อเรียกเขาเรียกคำนวณแต่คำนวณอาจารย์ได้หลักสี่ ก็มาเขาจะเอามาให้148จังซี่ปัญหานะ148อาจารย์ก็เลยเอา14นำกับ48นำ นี่ให้พี่น้อง คิดเอาตีเอานะครับเด้อมันสิแม่นบ่